บนผืนทวีปอันยิ่งใหญ่นามว่าเอสเซีย พื้นที่ทั้งหมดถูกแบ่งแยกด้วยประเทศของเผ่ามนุษย์ทั้งหมด5เผ่า เผ่าแรกคือดอนซึ่งมีจำนวนมากที่สุด อาศัยอยู่ในใจกลางทวีปอันกว้างใหญ่ เผ่าดอนจะถนัดเรื่องการก่อสร้างและกลยุทธ์ทางการทหาร โดยดินแดนของเหล่าดอนนั้นจะแบ่งออกเป็นสองส่วน โดยแม่น้ำที่ไหลผ่านใจกลางทวีป เกิดเป็นสองประเทศขึ้นนั่นคือเอสรินที่อยู่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำกับโบเรสที่อยู่ฝั่งขวา เผ่าที่สองคือออกที่อาศัยอยู่บริเวณล่างซ้ายของทวีป พวกเขาเป็นชาวพงไพรผู้เชี่ยวชาญเรื่องการล่าและเภสัชศาสตร์ เผ่าที่สามคือสลาดา ซึ่งอาศัยอยู่บริเวณหมู่เกาะด้านขวาสุดของทวีป สลาดาเป็นเผ่ามนุษย์ที่มีสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับผืนน้ำ เชี่ยวชาญการว่ายน้ำและการเดินเรือ พวกเขารักสันโดษและไม่ค่อยคบค้าสมาคมกับเผ่าอื่น เผ่าที่สี่คือเบน อาศัยอยู่บริเวณทุ่งกว้างระหว่างโบเรสและสลาดา เบนจะเป็นเผ่าที่ป่าเถื่อนและบ้าพลัง พวกเขาแต่ละคนมั่นใจในพละกำลังของตนมาก แต่บางครั้งก็มากเกินไปจนทำให้ขาดความสามัคคีในเผ่า และเผ่าที่ห้าเผ่าสุดท้ายคือไฮเดน ซึ่งอาศัยอยู่บริเวณล่างสุดของเอสเซีย ไฮเดนนั้นเป็นเผ่าที่เก่าแก่และเก็บงำปริศนาเอาไว้มากสุด พวกเขาเชี่ยวชาญเรื่องการถลุงแร่และการขึ้นรูป ถึงประเทศของไฮเดนจะมีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ แต่ก็มีเพียงพวกเขาที่สามารถสร้างอาวุธจากแร่เวทมนต์ได้ โดยความรู้นี้จะถูกสืบทอดต่อกันในหมู่ราชวงศ์เท่านั้น เหล่ามนุษย์พยายามแสวงหาดินแดนใหม่ แต่พื้นที่รอบนอกเอเชียนั้นเป็นอาณาเขตของเหล่าอสูร ที่ปกครองโดยจอมราชันอสูรทั้งสี่ โดยแต่ละตนจะครอบครองอาณาเขตของแต่ละทิศเอาไว้ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมหมาอุ้มพระ วันนี้เราก็มีสรุปอนิเมะเรื่องใหม่ เรื่อง Clevatess จอมราชันอสูรพ่อลูกอ่อนมาเล่าให้ฟังกันพ่อลูกอ่อนอันนี้เติมเองนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งอันห่างไกล เด็กน้อยผู้มีนามว่าอลิเซียอาศัยอยู่กับพ่อสองคน เธอถามผู้เป็นพ่อว่าทำไมแผนที่ของทวีปเอเชียถึงมีสีดำอยู่รอบๆ พ่อของเธอจึงเล่าให้ฟังว่า รอบนอกนั้นคืออาณาเขตของเหล่าอสูร เดิมทีนั้นโลกนี้ควรจะกว้างกว่านี้ แต่จอมราชันอสูรทั้งสี่ทิศคอยขัดขวางนักสำรวจที่จะออกไปยังสุดชายแดนของเอเชีย แต่มีตำนานเล่าขานว่า วันหนึ่งจะมีผู้กล้าผู้ใช้อาวุธของราชาไฮเดน ปรากฏตัวขึ้นเพื่อกำจัดจอมราชันอสูรทั้งสี่ลง และผู้คนจะได้รับรู้ถึงความยิ่งใหญ่อันแท้จริงของโลก ทำให้เด็กน้อยมีความฝันที่จะเป็นผู้กล้า เพื่อปราบราชันอสูรทำให้โลกกว้างใหญ่ขึ้น หลายปีต่อมาเด็กน้อยอลิเซียได้กลายเป็นผู้กล้าสาว และกำลังเดินทางไปยังชายแดนพร้อมกับเหล่าผู้กล้าอีก 12 คน ที่ถูกเลือกและได้รับอาวุธอันทรงพลังจากราชาไฮเดน ระหว่างการพูดคุยทำความคุ้นเคยกันของเหล่าผู้กล้า จู่ๆรถม้าของพวกเขาก็หยุดลงเพราะไม่สามารถไปต่อได้เนื่องจากด้านหน้าเป็นอาณาเขตของเหล่าอสูร แต่ไม่ทันไรรถม้าของพวกเขาก็ถูกอสูรโจมตี ผู้กล้าทั้ง13จึงต้องรับมือกับเหล่าอสูรที่กลูกันเข้ามา แต่ด้วยพลังของอาวุธที่ได้รับมาทำให้พวกเขาสามารถจัดการศัตรูลงได้อย่างไม่ยากเย็น จนกระทั่งพวกเขาทั้งหมดได้เผชิญหน้ากับราชันอสูรเจ้าแห่งเขาจันทรา Clevatess รูปลักษณ์ของราชาอสูรนั้นประกอบด้วยลักษณะของสัตว์หลายชนิดมีลำตัวคล้ายกับสัตว์สี่ขาแต่จะมีหางเป็นระยางด้านหลังอยู่7อัน ซึ่งที่ปลายของแต่ละอันจะหุ้มไปด้วยกระดูกแข็งคล้ายกับหอกมีส่วนหัวคล้ายกับแพะที่มี3เขา ซึ่งเขาที่3นั้นจะอยู่ตรงกลางหน้าผากมีแผงคอที่เรืองแสงสว่างราวกับแสงจันทร์ที่สาดส่องในความมืดถึงแม้จะรับรู้ได้ถึงแรงกดดันอันน่าเกรงขามของจอมราชัน แต่เหล่าผู้กล้าก็ไม่ย่อถอยพุ่งเข้าไปโจมตี Clevatess อย่างสุดกำลัง ทว่าระหว่างกลูกันเข้าไปไม่ทันไร จู่ๆผู้กล้าคนหนึ่งก็ถูกซัดกระเด็นไปกระแทกกับหินดับอนาถเพราะโดนหางของราชันอสูรฟาดเข้าแบบไม่ทันตั้งตัวหลังจากนั้นผู้กล้าแต่ละคนก็ถูกหางที่พุ่งเข้ามาจากทิศที่มองไม่เห็นโจมตีจนเสียชีวิตไปคนแล้วคนเล่าก่อนที่อลิเซียจะสังเกตเห็นว่าหางมันโผล่ขึ้นมาจากเงาของพวกเขาเองเธอจึงรีบเตือนทุกคนให้ออกห่างจากเงาด้วยการกระโดดอยู่บนอากาศแต่ด้วยความต่างของพลังทำให้เหล่าผู้กล้าที่เหลือพลาดท่ามีเพียงแค่อลิเซียที่ยังรอดชีวิตอยู่เธออาศัยความคล่องแคล่วหลบหางที่โจมตีเข้ามาและทุ่มพลังทั้งหมดพุ่งเข้าไปโจมตี Clevatess แต่ก็ทำได้เพียงแค่สร้างรอยขีดข่วนเล็กน้อยบนเขาของราชันอสูรเท่านั้นก่อนจะถูก Clevatess โจมตีสวนกลับจบชีวิตผู้กล้าคนสุดท้ายลง หลังจากได้ประมือกับเหล่าผู้กล้าราชันอสูรเริ่มกังวลเกี่ยวกับความสามารถของเผ่ามนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธที่พวกเขานำติดตัวมาเพราะเดิมทีมนุษย์สำหรับเขาผู้นี้เป็นเพียงแค่แมลงกระจ้อยร่อยไม่สามารถทำอันตรายใดๆให้กับเขาได้เลยแต่ตอนนี้กลับสามารถทิ้งรอยเอาไว้ที่เขาของตนได้หากปล่อยเอาไว้แบบนี้พลังและวิทยาการของเหล่ามนุษย์จะต้องเพิ่มพูนจนเป็นอันตรายต่อเผ่าอสูรแน่นอน Clevatess จึงตัดสินใจบุกไปที่ประเทศของราชาไฮเดน ซึ่งเพียงพริบตาเดียวเขาก็สามารถทำลายกองทหารทั้งเมืองได้ ราชาไฮเดนที่รับรู้สถานการณ์จึงรีบไปที่เตาหลอมในปราสาทก่อนที่ไฟของมันจะถูกราชันปีศาจดับลงแต่ทันใดนั้น Clevatess ก็ได้ใช้หางฉีกทั้งปราสาทต่อหน้าต่อตาราชา ก่อนจะถามว่าเขามีจุดประสงค์อะไรถึงได้ส่งเหล่าผู้กล้ามา พร้อมกดดันว่าอนาคตของเผ่ามนุษย์ขึ้นอยู่กับคำตอบของราชาว่ามันจะมีเหตุผลมากพอที่จะทำให้เขาไม่ทำลายมนุษย์ทั้งหมดในเอเชียหรือไม่ ทว่าองค์ราชาก็กวนตีนไม่ตอบดีๆแถมยังไปแซะเขาว่าสัตว์หน้าขนอย่างแกไม่มีวันเข้าใจหรอกเมื่อราชากวนบาทาแบบนี้ Clevatess จึงจัดให้ จัดการแยกส่วนตัวกับหัวของเขาออกจากกัน และฉีกกระชากส่วนที่เหลือของปราสาทจนกลายเป็นซากระหว่างที่ราชาอสูรกำลังเดินกลับพลางคิดวางแผนสร้างกองทัพมาถล่มเหล่ามนุษย์ให้สิ้นซากเขาก็ถูกเด็กชายคนหนึ่งที่นอนอยู่ใต้ซากปรักหักพัง ขอร้องให้ช่วยทารกเผ่าไฮเดนที่กำลังร้องไห้อยู่ข้างเขา ทว่าราชาอสูรก็ปฏิเสธพร้อมกับเอ่ยว่าตนได้ตัดสินใจจะทำลายล้างเผ่ามนุษย์ทั้งหมดแต่ว่านี่ไม่ใช่ความแค้นส่วนตัวแต่เป็นเพราะมนุษย์ดูจะเป็นภัยกับเผ่าของตนแต่จะแค้นก็แค้นที่ตนเองเกิดเป็นมนุษย์ซะเถอะเด็กหนุ่มจึงใช้แรงเฮือกสุดท้ายเพื่อต่อรองกับราชันปีศาจว่าเด็กทารกนั้นไม่สามารถเลือกเกิดได้และการที่มนุษย์คนอื่นเข้าไปรุกรานเขาไม่ควรเป็นสาเหตุที่เด็กคนนี้ต้องตาย แต่ในสายตาของราชันอสูรหากขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ยังไงก็คงจะเหมือนกันหมดทั้งโลภมากและเห็นแก่ตัวไม่เคยพอใจกับดินแดนของตนที่มีอยู่ตอนนี้พยายามจะรุกรานดินแดนอื่นอยู่เสมอ หากจะบอกว่าเด็กคนนี้มีค่าพอให้ไว้ชีวิตก็จงพิสูจน์มา ถึงแม้เด็กหนุ่มไม่สามารถทำได้เพราะว่าตอนนี้ตนเองกำลังจะตายแต่เขาสัญญาว่าเด็กน้อยคนนี้จะพิสูจน์ให้ราชันอสูรเห็นเอง ถึงมันจะดูไม่มีเหตุผลแต่เควเทสก็พาเด็กน้อยกลับไปด้วยเพราะถึงยังไงในมุมมองของเขาการเติบโตของมนุษย์ก็แค่พริบตาเดียว จากความต่างเรื่องการรับรู้เวลาของตัวตนที่อายุยืนยาวหลังจากกลับไปที่เขาจันทราเควเทสก็ปกป้องเด็กน้อยและพยายามหาทางเลี้ยงเธอให้รอดชีวิตตัวเขาสามารถใช้เวทฟื้นฟูให้เด็กน้อยได้แต่ก็เป็นการแค่ต่อชีวิตชั่วคราวเขาจำเป็นจะต้องหาอาหารให้เด็กเผ่ามนุษย์คนนี้ราชันอสูรเริ่มเข้าใจถึงความยุ่งยากในการเลี้ยงเด็กเขาเคยคิดว่าแค่แป๊บเดียวเด็กน้อยคนนี้ก็โตแต่นี่ยังไม่พ้นคืนแรกก็ปวดหัวขนาดนี้แล้วจนราชันปีศาจถึงกับต้องบ่นกับตัวเองที่ไปรับฟังคำขอไม่เป็นเรื่องของมนุษย์แต่ถ้าจะกลับคำตอนนี้ก็จะเสียชื่อจอมราชันอสูรเอาได้ เขาจึงตั้งใจจะเฝ้ามองการเติบโตของเด็กคนนี้ให้ถึงที่สุดเพื่อกำหนดชะตากรรมของเหล่ามนุษย์และเพื่อให้เป็นแบบนั้นเด็กคนนี้จะต้องมีชีวิตรอดซะก่อน เควเทสจึงตัดสินใจคืนชีพให้กับอลิเซีย ขณะที่เธอกำลังสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นราชันอสูรก็สั่งให้เธอเปิดนมออกมาซะทำเอาอลิเซียถึงกับต้องถามตัวเองว่าไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหม เควเทสแห่งจันทราราชันอสูรทั้งสี่สั่งให้เธอเปิดนมเนี่ยนะนี่เองชุบตัวมาทำอะไรกันแน่ล่ะเนี่ยและก่อนที่ผู้กล้าสาวจะเข้าใจผิดไปไกลราชันอสูรก็อธิบายว่าทารกน้อยกำลังหิวอยู่ถึงจะรับรู้สถานการณ์ว่าราชันอสูรไม่ได้คิดทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอแต่การเปิดหน้าอกต่อหน้าศัตรูก็เป็นความอับอายอย่างหาได้เปรียบแถมตอนนี้เธอก็ไม่มีอาวุธติดตัวเพราะอาวุธของเธอกับเหล่าผู้กล้าถูกราชันอสูรโยนลงเหวไปแล้วและถึงแม้พยายามจะขัดขืนแต่ก็ไม่สามารถทำได้ เนื่องจากตอนที่คืนชีพเธอ Clevatess ได้แบ่งเลือดของตัวเองให้ ตราบใดที่มันยังไหลเวียนอยู่ในร่างกายของผู้กล้าสาว เธอจะต้องทำตามคำสั่งของเขาอย่างเลี่ยงไม่ได้ ถึงแม้จะอยากตายก็ไม่สามารถตายได้ อลิเซียจึงจำเป็นต้องทำตามที่ Clevatess สั่ง แต่ผู้กล้าสาวที่ยังบริสุทธิ์ก็ไม่มีน้ำนมให้กับทารก ราชันอสูรจึงเปลี่ยนแผนให้เธอมอบความรู้ในการเลี้ยงเด็กมาให้แทน ถึงจะไม่อยากทำเพราะไม่รู้เหตุผลแน่ชัดว่าทำไมราชันอสูรถึงอยากจะเลี้ยงเด็กเผ่าไฮเดนกันแน่ แต่อลิเซียก็ต้องบอกเพราะไม่สามารถขัดคำสั่งได้ เธอกล่าวว่าต้องหาแม่นมให้กับเด็กคนนี้ ซึ่งการจะจ้างแม่นมสักคนก็ต้องมีเงิน และบังเอิญว่าพื้นที่แถบนี้อุดมไปด้วยแร่เวทมนต์ เพียงแค่เศษเสี้ยวเดียวของหินนี้ก็เกินพอจะจ้างแม่นมสักคนแล้ว โดยเหตุนี้ Clevatess จึงตั้งใจจะเข้าเมืองมนุษย์เพื่อจ้างแม่นมให้กับเด็กน้อย แต่อลิเซียก็ห้ามเอาไว้ เพราะรูปลักษณ์ของราชันปีศาจหากเข้าเมืองไปต้องวุ่นวายแน่แน่ เธอจึงอาสาจะพาเด็กน้อยไปตามหาแม่นม ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นกลอุบายของเธอ ที่จะพาเด็กน้อยหนีออกไปให้ห่างจากราชันอสูร Clevatess ที่เห็นว่ารูปลักษณ์ของตนเป็นอุปสรรคในการปะปนอยู่กับเผ่ามนุษย์ จึงได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ของตนเป็นเด็กหนุ่มที่ขอร้องให้เขาพาเด็กทารกคนนี้มา เหลือเพียงแค่เขาตรงหน้าผากที่ไม่สามารถซ่อนได้ พร้อมกับตั้งชื่อใหม่ให้กับตนเองว่าเคลน และเด็กน้อยว่าลูน่า จากนั้นก็พาทั้งลูน่าและอลิเซียเดินทางเข้าเมือง ระหว่างทางราชันอสูรก็จิกหัวชายผู้กล้าสาวราวกับทาสในเรือนเบียร์ทั้งซักผ้าอ้อมและอาบน้ำให้ลูน่า ขณะที่กำลังซักผ้าผู้กล้าสาวก็ได้พบกับตาราชวงศ์ที่ปักอยู่บนผ้าอ้อมของลูน่า อีกด้านทหารองครักษ์ไฮเดนคนหนึ่งที่เพิ่งกลับมาถึงเมือง ก็ต้องตกใจกับสภาพบ้านเมืองที่ราบเป็นหน้ากองภายในคืนเดียว พลางคิดว่าราชาไม่น่าทำตามตำนานไปท้าทายราชันอสูรเลย หรือบางทีอาจจะมีบางอย่างอยู่เบื้องหลังการกระทำของราชา เป็นผลให้องค์ชายตั้งใจจะหนีออกไปจากประเทศพร้อมกับลูก แต่มันก็กลับเกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้ขึ้นมาซะก่อน ขณะเดียวกันแม่ทัพโดเรลจากประเทศโบเรสที่เฝ้ามองการล่มสลายของไฮเดนอยู่อีกฝั่งของภูเขา ก็รีบสั่งให้ม้าเร็วนำข่าวนี้ไปรายงานกับจักรพรรดิเพราะอีกไม่นานต้องมีประเทศรอบข้างเข้ามาแย่งชิงพื้นที่แห่งนี้ไปแน่ อีกทั้งยังมีความเป็นไปได้ว่าเผ่าอสูรจะบุกเข้ามาจากทางนี้อีกด้วยทว่าเหนือสิ่งอื่นใดที่พวกเขาต้องการมากที่สุด คือความรู้ที่สืบทอดกันมาของราชวงศ์ เพื่อการนั้นพวกเขาจึงต้องปักหลักอยู่ที่นี่ตามหาสายเลือดราชวงศ์ที่เหลือรอด ด้านเอลิเซียที่รู้ความจริงจึงนำเรื่องนี้ไปถามกับเคลน ว่าทำไมถึงลักพาตัวราชวงศ์มา เพราะหากราชาตายไปทุกคนจะออกตามหาสายเลือดราชวงศ์ที่เหลืออยู่ ทว่าเธอกลับต้องเสียใจกับการกระทำนั้น เนื่องจากราชันอสูรไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน และคิดว่านี่คงเป็นชะตากรรมของตน พอมาวิเคราะห์ดีๆแล้ว มันก็ไม่สมเหตุสมผลที่จู่ๆเขาอยากจะเลี้ยงลูน่าขึ้นมา เคลนจึงตั้งใจจะทำให้ลูน่ากลายเป็นราชา ถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย และจะคอยสนับสนุนเด็กน้อยจากเงามืด เพื่อสังเกตการเผ่ามนุษย์จากจุดสูงสุด และให้บริวารของตนแฝงตัวปะปนอยู่กับเผ่ามนุษย์ เพื่อที่มันจะสามารถล่มสลายได้ทุกเมื่อที่เขาต้องการ อลิเซียจึงต้องพยายามหยุดยั้งการกระทำนั้น เพราะนี่เป็นภารกิจสุดท้ายในฐานะผู้กล้าของเธอ ระหว่างทางเข้าเมืองพวกเขาก็ได้พบกับโจรป่าเข้า ขณะที่ผู้กล้าสาวกำลังเวทนาเหล่าโจรเพราะมาหาเรื่องผิดคนซะแล้ว ยังไงซะราชันอสูรก็คงจัดการกับพวกนี้ในพริบตาแน่ จู่ๆเคลนก็โดนฟาดจากข้างหลังล้มลงไปจมกองเลือด เอ้า ขณะที่อลิเซียกำลังเหวอเธอเองก็โดนเล่นงานจากด้านหลังจนหมดสติ อย่าว่าแต่อลิเซียเหวอเลยครับ ผมก็เหวอเหมือนกัน ก่อนจะถูกปลุกให้รู้สึกตัวด้วยเสียงของเคลน ราชันอสูรบอกสถานการณ์กับผู้กล้าสาว ว่าตอนนี้พวกเขาถูกโจรป่าจับตัวพร้อมกับรอยยิ้ม น่าจะภูมิใจกับการถูกจับตัวครั้งแรกมากนะครับเนี่ย ไม่ก็ยิ้มกลบเกลื่อนแหละ อลิเซียจึงรีบเข้าไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมก่อนหน้านี้เขาถึงได้ล้มพับไปแบบนั้น เคลนจึงให้เหตุผลว่าตนเองคำนวณผิดไปนิดหน่อย เพราะไม่คิดว่าเนื้อหนังของมนุษย์จะอ่อนแอขนาดนี้ ซึ่งที่ตอนนี้เขายังไม่หนี เพราะต้องการจะปกปิดตัวตนเอาไว้จนกว่าลูน่าจะโต และก็ถือโอกาสนี้ดูด้านที่ป่าเถื่อนของมนุษย์ไปด้วยเลย จนผู้กล้าสาวต้องออกตัวไว้ก่อนว่า อย่าตัดสินเผ่ามนุษย์จากเศษสวะพวกนี้เลย พอไปถึงค่ายของพวกโจรพวกเขาก็ถูกจับแยกกัน เคลนถูกส่งไปให้คาเม หญิงสาวที่เปิดบาร์อยู่ในค่ายแห่งนี้ เพราะเห็นว่าเป็นเด็กและอุ้มเด็กทารกมาด้วย ที่นั่นเคลนได้พบกับเนรูทาสสาวที่ทำงานอยู่กับคาเม ทันทีที่เธอเห็นลูน่าในอ้อมกอดของเด็กหนุ่ม แววตาของเธอก็เป็นประกายขึ้นมา อีกด้านอลิเซียถูกพาไปพบกับเบอร์โก หัวหน้าของพวกโจรป่า เบอร์โกรู้ว่าอลิเซียคือผู้กล้าที่เหลือรอดจากการไปบุกถิ่นราชาอสูร จากหินเวทมนต์บริสุทธิ์จำนวนมากที่เธอนำติดตัวมาด้วย และสิ่งที่เขาต้องการจากเธอคือให้พาไปหาอาวุธของราชาไฮเดน ที่หลอมขึ้นมาจากแร่เวทมนต์เรียกว่ามานาไฮไดร เนื่องจากข่าวที่ราชวงศ์ไฮเดนล่มสลายแพร่กระจายไปทั่ว นั่นหมายความว่าอาวุธมานาไฮไดรจะไม่สามารถทำเพิ่มได้อีกแล้ว ซึ่งจะส่งผลในราคาอาวุธที่เหลือเพิ่มขึ้นหลายสิบเท่า นักเก็งกำไรอย่างเขาที่มองเห็นจุดนี้จึงอยากจะรีบกอบโกย ภาพตัดกลับมาที่เคลนอีกครั้ง เขาถูกใช้ให้ไปช่วยงานเสริมในบาร์ของคาเม ระหว่างที่เนรูคอยดูแลและให้นมลูน่าก่อนที่ตัวเธอจะถูกเรียกให้ไปทำงานทว่าไม่ทันไรก็โดนแกล้งจนทำเหล้าหกและถูกโจรโฉดสองคนลากไปลงโทษหลังจากเศษเดนมนุษย์ทั้งสองคนเสร็จกิจเรียกคนดูจะให้เกียรติเกินไปหน่อยหลังจากเศษเดนมนุษย์ทั้งสองตัวเสร็จกิจพวกเขาก็ได้พบกับเคลนที่ปลีกตัวออกมาตามเนรูก่อนราชันอสูรจะจัดการเก็บขยะให้เรียบร้อยเพราะตัวเขานั้นอยากจะคุยกับเนรู ราชันอสูรขอให้หญิงสาวเล่าเรื่องของตัวเองให้เขาฟัง เนรูเล่าว่าตั้งแต่จำความได้เธอก็อยู่ในกลุ่มโจรนี้แล้ว ดูเหมือนแม่ของเธอจะเป็นทาสที่ถูกจับมาและไม่เคยรู้ว่าใครเป็นพ่อ เนรูเฝ้ามองแม่ที่ถูกใช้ความรุนแรงอย่างทารุณอยู่ตลอดแต่แล้ววันหนึ่งตอนที่เธออายุ12 ขวบแม่ของเธอก็หายตัวไป ไม่รู้ว่าหนีไปหรือเป็นตายร้ายดียังไง หลังจากนั้นเธอก็ถูกใช้เป็นที่ระบายอารมณ์แทนทั้งถูกเตะต่อยจนฟันแทบร่วงจะหมดปากตอนนี้หูที่ใช้การได้ก็เหลือเพียงแค่ข้างเดียวทำให้หญิงสาวเข้าใจแล้วว่าเธอถูกแม่ปกป้องมาตลอดแล้วชีวิตที่น่าเวทนาของเธอก็เป็นแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งคาเมได้เข้ามาที่ค่ายด้วยความเวทนาเธอจึงสอนวิธีรับมือผู้ชายให้กับเนรูทำให้คุณภาพชีวิตของเธอดีขึ้นมานิดหน่อย และตอนนี้เธอก็มีอีกหน้าที่หนึ่งคือเป็นแม่นมให้กับเด็กในค่ายเคลนที่จำได้ว่าอเลเซียบอกว่าต้องมีลูกก่อนถึงจะมีน้ำนมออกมา จึงได้ถามเนรูว่าตอนนี้ลูกของเธออยู่ที่ไหน ทว่าคำตอบของเธอก็ช่างน่าเศร้าเพราะลูกของเธอนั้นตายตอนคลอดในตอนนั้นเธอแทบจะหมดความหวังในการมีชีวิตถึงขั้นอยากตายแต่จู่ๆก็มีเด็กทารกคนหนึ่งมาดูดกินน้ำนมของเธอพอเห็นความตั้งใจที่จะมีชีวิตของเด็กคนนั้นมันก็ทำให้เธออยากจะมีชีวิตอยู่ต่ออีกหน่อยถึงแม้ว่าหลังจากนั้นการคลอดครั้งที่2และ3ก็ล้มเหลวแต่หน้าที่การเป็นแม่นมให้กับเด็กทารกในค่ายมันก็ทำให้เธอยังมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่เคลนที่ได้ฟังอดีตของเนรูแล้วรับรู้ว่าเธอเป็นคนยังไง ก็เอ่ยปากให้เธอมาเป็นแม่นมของลูน่าและหนีออกไปจากค่ายกับเขา ถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่ไว้ใจมนุษย์แต่รู้สึกถูกชะตากับเธอ เพื่อช่วยให้เธอได้หลุดพ้นจากชีวิตแบบนี้แถมลูน่าก็ดูเหมือนจะชอบเธอเข้าแล้วด้วยแต่ว่าถึงแม้มันจะเป็นคำพูดที่น่าดีใจสำหรับเนรูแต่เธอกลับปฏิเสธเพราะไม่เห็นว่าออกไปแล้วจะทำอะไร แถมตอนนี้คนที่ชวนเธอก็ยังเป็นทาสเหมือนกันอีกด้านที่อเลเซียกำลังถูกพาไปยังที่พักของโจรเพื่อเล่นสนุกกับเธอก็บังเอิญเห็นบึงน้ำขนาดใหญ่ข้างล่าง ที่พวกโจรโฉดกำลังสั่งให้ทาสลงไปหาอะไรบางอย่างทว่าไม่ทันไรที่ทาสคนนั้นโดดลงไปในน้ำเขาก็ถูกอสูรปลายักษ์สองตัวกินจนเรียบไม่เหลือแม้แต่ซากทำให้ผู้กล้าสาวรู้ว่าที่นี่คือเหมืองเก่าที่ผู้กล้าคอสวาวได้มาเยือนเมื่อ300 ปีก่อนเขาได้เข้าต่อสู้กับอสูรพวกนี้แต่ไม่สามารถจัดการกับมันได้ และต้องจบชีวิตของตัวเองลงในที่สุดทำให้อาวุธมานาไฮไดรของเขาจมสู่ก้นบึ้งของบึง และเป็นเหตุผลที่พวกโจรมาตั้งค่ายอยู่แถวนี้ เพื่อใช้ทาสที่ไม่รู้อิโนอิเนลงไปงมสมบัติชิ้นนั้นขึ้นมา แต่ก็อย่างที่เห็นว่าจนตอนนี้มันก็ยังไม่สำเร็จ ก่อนที่พวกโจรจะบอกให้เธอเดินต่อไปจะได้ไปสนุกกันทั้งคืน แต่แน่นอนว่าอลิเซียคงไม่อยู่เฉยๆปล่อยให้พวกมันทำตามใจ ผู้กล้าสาวพยายามขัดขืนแล้วดึงโจรคนหนึ่งร่วงลงไปที่ขอบบึงด้วยกันพลางพูดในใจว่าตนเองเชื่อในคำของราชันอสูร ที่บอกว่าเธอนั้นไม่สามารถตายได้ ส่วนผลลัพธ์จะเป็นยังไงนั้นก็เรียกได้ว่าเละและกันครับ ไม่ตายยังไง อมตะแบบใด แล้วเธอจะฟื้นขึ้นมาใหม่ ก็ต้องติดตามกันในตอนต่อไป ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันสำหรับวันนี้ผม หมาอุ้มพระกับช่องหมาเล่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ